ครับสวัสดีครับเซลดิวอีซูซุนะครับวันนี้พบกับเซลดิวอีซูซุลำปางนะครับสาขาเชียงคำครับก็มีรถมานำเสนอนะครับแนะนำพิเศษนะครับวันนี้รถบรรทุกที่จะแนะนำนะครับเป็นคันแรกเลยเป็น เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับที่มาแนะนำวันนี้เลยคันที่สองนะครับตัวรุ่นพี่เลยนะครับ เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เป็น Max Torque ครับ เรามารู้จักคันแรกกันก่อนนะครับเป็นรุ่น เอ็น อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับมาดูในส่วนของสเปคมาตรฐานของตัวถังนะครับ มาดูด้านข้างได้เลยนะครับ คันนี้นะครับตัวถังเป็นตัวยาวสามเมตรนะครับ ฝาข้างสูงสี่สิบนะครับตัวนี้ฝาข้างสูงสี่สิบนะครับความยาวสามเมตรนะครับมาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ คันนี้ที่เอามาโชว์นะครับก็เป็นในส่วนของฝาท้ายสองชั้นนะสามารถเปิดได้นะครับตัวนี้นะครับเปิดได้เลยนะครับ ก็มีให้เลือกสองตัวเป็นฝาท้ายชั้นเดียวก็มีเป็นฝาท้ายสองชั้นด้วยนะครับอ่ะโอเคครับส่วนดูรอบๆได้ก่อน นะครับ แวะมาดูน้ำหนักบรรทุกนิดนึงนะครับตัว เอ็น อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับน้ำหนักบรรทุกรวมนะครับ หกพันห้าร้อย กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักรวมเลยนะครับอ่ะโอเค ตัวนี้เป็น เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม daylight โอเคตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อ่ะโอเคคันต่อไปนะครับที่จะแนะนำนะครับเป็น เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นตัว Max Torque เฟืองช้านะครับ ไฟหน้าตัวใหม่นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เช่นกันพร้อม daylight นะครับ โอเคนะครับตัวกระจังหน้าออกแบบใหม่ดีไซน์ ดุดันกว่าเดิมนะครับมาดูสเปคตัวถังกันเลยนะครับสเปคตัวถังของคันนี้นะครับเป็น ตัวยาวสี่เมตร นะครับคอกรั้วสองเส้นนะมาตรฐานของเราเนาะของเราก็สามารถต่อกระบะตัวถังได้ยาวสามเมตรแปดสิบนะครับสี่เมตรแล้วก็สี่เมตรสอง นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับยาวสี่เมตร ฝาท้ายเช่นกันนะครับ ฝาท้ายสองชั้นก็สามารถเปิดได้เนาะ อ่ะ ตัว เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับ สุดท้ายนี้ครับก็อยากจะฝากแคมเปญดีๆนะครับของเราตัวเล็กเลย เอ็น อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ วันนี้โปรโมชั่นดีๆนะครับออกรถศูนย์บาทพร้อมขับฟรีอีกเก้าสิบวันนะครับเงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะครับสนใจ ติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ ส่วนตัวพี่ใหญ่เช่นกันตัว แม็กฮอค สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ยอดนิยมของเราเช่นกันนะครับ ก็โปรโมชั่นวันนี้ออกรถศูนย์บาทเหมือนกันนะครับ ฟรีดาวน์เลยนะครับ แล้วก็ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับ ก็เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้ามีลูกค้าสนใจก็สามารถโทรติดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด สี่ แปด เจ็ด หก สอง หรือโทรเข้ามาที่สาขาเชียงคำนะครับ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ สอง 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 นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ฝากโปรโมชั่นเด็ดๆ ดีๆ ช่วงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ